สวัสดีครับ ลุงโอโซลาเซลล์ครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ่อ คลิปนี้ก็ให้เห็นค่าหน้าค่าตากันนะครับ ไม่ส่วนใหญ่แล้วคลิปไม่ได้ ถ่ายหน้าตาลงไปด้วย อ่า คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องตู้ ATS นะครับ ตู้สลับไฟ อ่า ตั้งอยู่ข้างๆผมนี้ เดี๋ยวผมจะสลับจอไป ที่ตู้นะครับ อ่า นี่ครับ ตู้ ATS สลับไฟด้วยแมกเนติก นี่มีป้ายบอก เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ว่าหลักการทำงานมันเป็นยังไง ก่อนอื่นเราก็ต่อไฟเข้านะครับ ก็จะมีป้ายบอกเรียบร้อยนะครับ โซลาร์เซลล์ การไฟฟ้า เทอนี้ output โหลด ใช้งานที่จ่ายออกมานะครับ เราผมก็ต่อไฟจากไฟบ้านนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าสายนี้ เป็นไฟที่ผ่านออกมาจากเครื่องอินเวอร์เตอร์ของโซลาร์เซลล์นะครับ เขาเป็นไฟเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง ก็เป็นไฟจากการไฟฟ้าเข้าไปตามป้ายนะครับ เราจะมีป้าย ติด เพื่อความสะดวกในการติดตั้งนะครับ ถ้าเกิด สมาชิกหรือเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งทำจากลุงโอได้นะครับ ตู้นี้เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วช่องด้านขวาสุดก็เป็นโหลดใช้งานนะครับ output ก็ต่อ หลอดไฟนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะดูกันหลักการทำงานว่าตอนสลับไฟ ไฟโหลดจะกระพริบหรือว่าสลับไฟได้เร็วแค่ไหนนะครับเดี๋ยว เรามาดูการทำงานกันก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเปิดตู้ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ จ่ายไฟ ของ โซลาร์เซลล์เข้าไปก่อนนะครับ ก็จะมี เบรกเกอร์ควบคุมอยู่สามตัวนะครับ ที่เบรกเกอร์เราก็จะมีป้ายบอกเรียบร้อยนะครับ โซลาร์เซลล์การไฟฟ้าโหลดใช้งานก็คือ output นะครับ แล้วก็มี chrono timer สองตัว ฝั่งนี้เป็น chrono timer ของภาคโซลาร์เซลล์ ฝั่งนี้ก็เป็น chrono timer ของภาคการไฟฟ้านะครับ ผมจะเปิด นี่ไฟจากโซลาร์เซลล์ chrono timer นี่ผมตั้งให้เขา delay อยู่ สามสิบ วินาทีนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการกระชากของอินเวอร์เตอร์นะครับ เวลา โหลดเขาหายไป เออไม่ใช่แหล่งจ่ายจากโซลาร์เซลล์หายไป พอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง chrono timer ก็จะหน่วงเวลา สามสิบ วินะครับ นี่สังเกต ว่าเขากำลังหน่วงเวลาอยู่ครับ เดี๋ยวโหลดผมจะเปิดตั้งไว้เลยนะครับ โหลดการใช้งาน ตอนนี้สังเกตว่านี่ พอ Sino timer ปล่อยไฟผ่านไป magnetic ตัวแรกก็จะทำงานกับ magnetic ตัวตัวแรกก็คือ magnetic ของโซลาร์เซลล์นะครับ โดยรับไฟจาก Sino timer ตัวนี้ ก็จะทำให้ magnetic ทำงาน magnetic ทำงานก็จะปล่อยไฟออกมาจากโหลด แล้วก็ทำให้ ไฟดวงนี้สว่างนะครับ สีส้มก็ตัวแทนของโหลดในบ้านนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิด โซลาร์เซลล์เออไม่ใช่การไฟฟ้า พูดผิดพูดถูกวันนี้ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าวันเสาร์นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ มาเก็บสายตัวนี้เสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะครับ แล้วระหว่าง magnetic ทำงานอยู่ก็เราจะมีหลอดไฟนี่ด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวลองขออนุญาตปิดก่อนนะครับ อ่าก็จะมีไฟ แสดงบอกว่า ตอนนี้เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์อยู่นะ ถ้าเกิดไฟโซลาร์เซลล์ หมด หรือว่าแบตหมด หรือว่าตกค่ำไม่มีแสงแดด เขาก็จะสลับไฟมาใช้ไฟการไฟฟ้าโดยอัตโนมัตินะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ ปิดสวิตช์นี้นะครับ สวิตช์นี้ก็คือไฟที่เราสมมุติขึ้นมาว่าเป็นไฟ ที่ผ่านอินเวอร์เตอร์มาของโซลาร์เซลล์นะครับ ผมปิดสวิตช์นี้ magnetic ก็จะต้องสลับไฟเป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับอ่าโดยรวดเร็ว เดี๋ยวคอยดู ไฟของโหลดนะครับ ว่าให้ดูทางนี้ก่อน มุมมันไกลไปผมถือกล้องมันเดินห่างไม่ได้ เดี๋ยวผมจะปิดไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าเห็นไหมครับ พอไฟจากโซลาร์เซลล์หมด ก็ฝั่งนี้ไม่มีไฟจ่ายเข้ามา เขาก็จะสลับไฟเป็นภาคของการไฟฟ้า โดยทันทีนะครับ ภายในเสี้ยววินาที Sino timer ก็จะทำงาน อันนี้ Sino timer นี้เราตั้งหน่วงเวลาไว้ด้วยนะครับ แต่เมื่อกี้ เราได้เปิดไว้ก่อนแล้ว เขาก็ครบสามสิบวิแล้วเขาก็จะรอรับไฟจาก เขาก็ปล่อยไฟผ่านใน magnetic เลยนะครับ เดี๋ยวพอเรา เปิดไฟภาคของโซลาร์เซลล์ Sino timer ตัวนี้ก็จะหน่วงเวลาอีกนะครับ เดี๋ยวเราผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้ ดูการกระพริบของโหลดนะครับ ว่ามันสลับไฟได้รวดเร็วขนาดไหน กล้องอาจจะจับตัวนู้นไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาจับตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมเปิดไฟภาคจากโซลาร์เซลล์กลับมาก่อนนะครับ นี่เปิดแล้วครับ เห็นไหมครับ เขายังไม่ปล่อยไฟไปให้ magnetic นะครับ ตอนนี้ยังใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่นะเพราะว่า Sino timer ตัวนี้เขาหน่วงเวลาไว้ เราตั้งได้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะตั้งค่ากันได้แล้วนะครับ Sino timer หรือว่าตัว กำหนดกระแสเกินกำหนดแรงดันเกินนะครับนี่ผมตั้งไว้ ยี่สิบสาม แอมป์แล้วก็ตั้งให้หน่วงเวลาไว้ สามสิบ วินะครับ ถ้าเกิดซื้อไปใช้ก็สามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานของเรานี่พอครบ สามสิบ วิแล้วก็ก็จะสลับมาเป็น ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ พอไฟโซลาร์เซลล์มาแล้ว ก็จะมีระบบ interlock อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่ารีเลย์อยู่ด้านข้างตัวนี้ เป็นตัวช่วยทำให้ระบบ interlock ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ เดี๋ยวผมจะเอาไขควงจิ้มให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดความผิดพลาดแล้วเขาจะตัดอีกตัวหนึ่งไหมนะครับ อย่างเมื่อกี้ยังไม่ให้ดูว่า ไฟกระพริบแค่ไหนเอาคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับทดลองให้เห็นกัน ทุกขั้นตอนครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวสลับมาเป็นไฟการไฟฟ้าเรามาดูโหลดกันครับว่ากระพริบเยอะมากน้อยแค่ไหนหนึ่งสอง นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไฟการไฟฟ้าแล้วไฟแทบจะไม่กระพริบเลยนะครับ นี่มาใช้การไฟฟ้าแล้ว ก็ เดี๋ยวจะลองกดอันนี้ให้ดูนะครับว่าระบบ interlock ทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับรูนี้เราก็ เจาะให้หกรูนะครับสำหรับใส่สายนะครับเบอร์สี่เบอร์หกเบอร์สิบได้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็เบอร์สิบนะครับใส่ได้พอดีนะครับรูของเคเบิลแกรนนี่นะครับจะไว้หกรูเลยสองรู สองรูต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งแหล่งจ่ายนะครับสองสี่หกนี่ โอเคเดี๋ยวจะลองระบบ interlock ให้ดูนะครับ กล้องอาจจะสายไปสายมาหน่อยนะครับเพราะว่าพูดไปด้วยถือกล้องอีกมือหนึ่งไปด้วยนะครับ ตอนนี้ไฟจากการไฟฟ้าทำงานอยู่นะครับ แสงสีแดงทำงานอยู่ ป้ายแล้วก็มีบอกนะครับถ้าเกิดซื้อกล่องไปก็สามารถ นำไปก็ใช้งานได้เลยนะครับแค่ต่อไฟเข้าโซลาร์เซลล์ แอล เอ็น การไฟฟ้า แอล เอ็น แล้วก็โหลดออกนะครับด้านนี้ แอล เอ็น พอระบบแรกทำงานพอระบบที่สองสลับไฟมาใช้ผมก็ ต่อสายไว้ให้ แอล เอ็น เหมือนเดิมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าจะจะถนอมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แอล เอ็น จะไม่สลับไปสลับมานะครับ ไฟก็จะออก แอล เอ็น เหมือนเดิมตลอดปล่อยไฟจากโซลาร์เซลล์ นี่ พอปล่อยไฟขึ้นมาก็เหมือนเดิมครับ Sino timer ก็หน่วงเวลาไว้สามสิบวิ ถ้าเกิดซื้อไปก็ไปปรับได้นะครับจะตั้งสิบวิสิบห้าวิหรือยี่สิบวิหรือว่าจะมากกว่าสามสิบวิก็ แล้วแต่นะครับ Sino timer นี้ รองรับกระแสได้ถึงหกสิบแอมป์นะครับที่ผมใช้อยู่ ถ้าเกิดซื้อตู้ก็จะให้ไปแบบนี้นะครับ เบเกอร์ก็หกสิบแอมป์นะครับ เบเกอร์หกสิบสามแอมป์นะครับทั้งสามตัว แล้วก็นี่สลับไฟแล้วครับพอพอครบ สามสิบวิ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับตอนนี้แล้วก็ magnetic ก็ขนาดหกสิบแอมป์นะครับอ่านี่หกสิบแอมป์ อันนี้หกสิบแอมป์ Sino timer เบเกอร์หกสิบสามแอมป์ทั้งสามตัวนะครับ ก็ สบายสบายครับสำหรับสายไฟสายไฟใช้สายหกนะครับ วี เอส เอฟ นะครับ สายหกนะครับเป็นสายกำลังเส้นใหญ่สามารถรองรับกระแสได้สบายๆนะครับแต่สาย control ใช้สาย หนึ่งจุดห้า นะครับ วี เอส เอฟ นะครับ ก็เหลือเฟือครับ สำหรับ เปิดแอร์หนึ่งเครื่องสองเครื่อง สบายๆก็สำหรับสายขนาดเบอร์หกนี่ เส้นใหญ่มากครับเทียบกับไขควงนี่ใหญ่กว่าไขควงอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองระบบ interlock กันอีกทีนะครับตอนนี้มีไฟ ทั้งสองแหล่งจ่ายแล้วนะครับอ่านี่ครับ ตอนนี้ไฟจากโซลาร์เซลล์ทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ไขควงจิ้มฝั่งของการไฟฟ้าดูถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา การทำงานจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวให้เห็นให้เห็น Chino timer แล้วกันนะครับ หนึ่งสอง อ่าเห็นไหมครับพอผมกด magnetic ฝั่งการไฟฟ้าไป โหลดก็จะโดนตัดนะครับไฟดับ ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็การไฟฟ้าก็ดับ ตัดไฟหมดเลยนะครับไฟไม่สามารถจ่ายไปทั้ง magnetic สองตัวไม่มีไฟไฟจ่ายออกนะครับสังเกตจากโหลดได้นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะปล่อย มือจาก magnetic การไฟฟ้านะครับเดี๋ยวสังเกตว่าเขากลับมาทำงานยังไงหนึ่งสอง พอปล่อยมือออกก็ กลับมาทำงานเหมือนเดิมไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองจิ้มให้เร็วๆกว่าเดิมนะครับหลายคนสงสัยว่าเอาถ้าเกิดไฟตกไฟมาไฟตกแล้วไฟมา รวดเร็วระบบ จะ safety ได้ขนาดไหนของ interlock นะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ ให้ดูมุมกว้างนะครับให้ดูหลอดไฟด้วย กดแล้วนะครับ นี่ นี่ ให้ดู magnetic ใกล้ๆว่าจะตัดทันไหมนะครับ สังเกต magnetic ตัวแรกนะครับถ้าเกิดเรากดอะไรนี้ไป magnetic ตัวแรกจะดีดขึ้นมาทันที นี่ อ่านี่ครับนี่ไม่ได้ทำภาพให้เร็วนะครับนี่ผมกดให้มันเร็วขึ้นนะครับ interlock ทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับอ่า คลิปเริ่มจะยาวแล้วครับคลิปนี้อ่าโอเคเดี๋ยวจะทดลองการ overload ให้นะครับอย่าเพิ่ง เลื่อนช่องไปไหนนะครับคราวยาวหน่อยแต่ว่าเพื่อความเข้าใจและก็เพื่อความ ครบถ้วนของกระบวนการทดสอบนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากโหลดหลอดไฟนี้เป็น เครื่องเป่าลมร้อนนี่นะครับเครื่องไดผมครับ ยืมของแม่บ้านมานะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้ปรับ Chino timer เป็นสามแอมป์แล้วครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะทดลองใช้ถ้าเกิดเราใช้โหลด เกินกว่าที่ Chino timer เราตั้งไว้ดูระบบเขาจะตัดไหมนะครับตอนนี้ใช้ไฟของโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิด เจ้า เป่าลมร้อนนี่นะครับดูว่าเขาตัดไหมครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับ เมื่อไฟเกินจากกระแสที่เราตั้งไว้อ่า เราตั้งไว้ห้าแอมป์นะครับเออสามแอมป์นะครับ อ่าก็จะตัดเป็นการไฟฟ้านะครับมี ระบบ อ่าขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับเสียงไม่ได้ยิน ถ้าเกิดเราใช้โหลดเกิน ของกระแสที่เราตั้งไว้ใช่ไหมเมื่อเขาก็จะตัดนะครับ อ่าแล้วเขาจะหน่วงเวลาสามสิบวินะครับ ถึงจะกลับมาใช้ไฟจากการไปจากโซลาร์เซลล์อีกนะครับอ่านี่ครับ พอครบสามสิบวิแล้วไฟก็จะสลับกลับมาใช้ โซลาร์เซลล์เหมือนเดิมถ้าเกิดเราใช้โหลดเกินนะครับ สำหรับสายไฟสายหกนะครับก็ทนกระแสได้ถึง หกพัน วัตต์นะครับ ได้เยอะมากนะสำหรับอินเวอร์เตอร์หรือ ที่เราใช้กัน ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ก็สบายๆนะครับเหลือสามกิโลวัตต์ เพราะว่า เราตั้ง Chino timer อยู่ ยี่สิบสาม แอมป์อยู่แล้วนะครับก็สาย กำลังนี้มันรับได้มากกว่า ยี่สิบสาม แอมป์นะครับแต่เราตั้ง Chino timer ไว้ ยี่สิบสาม แอมป์ยังไงก็ กระแสไฟไม่เกิน ยี่สิบสาม แอมป์อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอปิดกล่องนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไป นี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ครับมีป้าย บอกว่าไฟโซลาร์เซลล์ไฟจากการไฟฟ้าแล้วด้านเบรกเกอร์ก็บอกโซลาร์เซลล์การไฟฟ้าโหลดใช้งานสำหรับการต่อสายก็มีป้ายบอก ทางละเอียดนะครับ จุดเข้าสายก็ทำให้เรียบร้อย สำหรับใครที่สนใจ ตู้ ATS สลับไฟ สองแหล่งจ่ายด้วย magnetic ที่ลุงโอทำนี่ก็ สามารถทัก add ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไลน์ คิว อาร์ Code ไลน์ให้ตรงนี้อ่า ชี้ไว้ประมาณ แล้วก็เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับสอบถาม หรือว่าสั่งทำกันได้นะครับอ่าคลิปนี้ยาวแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องหนูโอโซลาเซลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ